ทำเงินจากตรงนี้เยอะมากนะครับ มันไม่รับคนไทยมาประมาณ สาม ปีอะครับ Etsy dot com เป็นเหมือน Marketplace นะเหมือน Shopee นะ เหมือนอะไรดี เหมือน Amazon เนาะ แต่ Amazon ขายทุกอย่างใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่ Etsy เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของงานหัตถกรรมเนาะเขาเรียกงาน craft ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนที่ผม สิบยี่สิบ ปีก่อนที่ผมรู้จักอะก็คือคนที่เขาทำพวกงานประดิษฐ์ประดอยอะไรเงี้ยครับก็จะส่งไปเนาะ งานปั้นงานอะไรพวกนี้ มันเหมือน eBay มันเหมือน Amazon สมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่นิยมทำกันก็คือสิ่งที่สามารถดาวน์โหลดได้ครับ อย่างเช่นนะครับสเกอร์นะครับเสื้อนะครับที่ปริ้นโลโก้เป็นโลโก้ที่เอาไปติดในแก้วน้ำแข็งนะครับเขาจะมีคำเรียกว่าอะไร
อืม
เอส วี จี เนาะไฟล์ขายไฟล์ เอส วี จี ขายไฟล์ พี เอ็น จี นะครับขาย Canva Frame ขายรูปภาพที่ gen ออกมาอะไรมันมันมันขายให้
อ๋อ
เยอะมากเลยครับ เยอะมากจริงๆ แต่ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราทำผิดอ่ะเราโดนแบนอ่ะสมัครใหม่จะยากมากนะครับ มีคนไทยหลายคนทำเงินจากตรงนี้เยอะมากนะครับ
อ๋อ
มันไม่รับคนไทยมาประมาณ สาม ปีอะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปลี่ยนการรับเงินเนาะ
โอ้โห
เมื่อก่อนมัน PayPal แล้วไงนี่แหละ ตอนหลังเขายกเลิก PayPal แล้วเขาก็ไปใช้ตัว Etsy Payment นะครับ คนไทยก็เลยใช้ Etsy Payment ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับประมาณเดือนนึงที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถรับเงินแบบ Payoneer ได้ ซึ่งคนไทยสามารถสมัคร Payoneer นะครับ Payoneer เนี่ยลักษณะเหมือน PayPal ครับ เอาเงินจาก Payoneer โอนเข้าธนาคารไทยครับ ตอนนี้เนี่ยคนไทยก็เลยเริ่มกลับไปทำตัว Etsy ได้แล้วครับ